สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่ 10 Squid Game นะครับใครจะรอดตายจากเกมนี้ก็มาดูกันได้เลยครับในดวงเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างดวงในเดือนที่ผ่านมาเจ็บช้ำระกำใจหรือยังอยู่รอดกันหรือเปล่าถ้าคุณยังรอดเดือนนี้คุณอาจจะไม่รอดนะครับผมไปดูกันครับ17 กันยาจนถึงประมาณ18 ตุลานะครับเดือนที่ผ่านมานั้นเรามีแบ่งดาวออกเป็น3เฟสด้วยกันก็คือมีการเคลื่อนโคจรของดวงดาวเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้นเองแค่ดาวอาทิตย์ย้ายดาวพฤหัสย้ายแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายแต่ในเดือนนี้ล่ะในเดือนนี้18 ตุลานะครับในเดือนนี้18 ตุลาจนถึงประมาณ17 พฤศจิกายนนะครับโอ้โหดาวย้ายเยอะแยะมากนะครับตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ดาวเกตแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับย้ายกันเยอะมากเลยย้ายกันเกือบแทบทุกวันเลยทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าผลที่มันย้ายมันจะเป็นอย่างไรมาเริ่มที่เฟสที่1กันนั่นคือดาวอาทิตย์ย้าย18 ตุลาจนถึงประมาณ17 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์ย้ายเป็นนิจเขาบอกว่าดาวอาทิตย์นิจเนี่ยหมายความว่าญาติมิตรล้วนเบียดเบียนอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้ประถมไม่ยั่งยืนนะครับเมื่ออุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนก็อาจจะแบบว่าต้องระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าอาทิตย์กับดาวเขาเรียกว่าอะไรอาทิตย์มันเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบอาทิตย์เป็นนิจมันก็คือตรงข้ามกับเกษตรบดีถูกไหมครับมันตรงข้ามกับเกษตรบดีเพราะฉะนั้นมันก็แย่ที่สุดแล้วเนาะแต่ว่ามันย้ายเข้ามามันอาจจะดีกับใครบางคนก็ได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไปดูในเฟสที่2กันในเฟสที่2เนี่ยรูปดาวเนี่ยมันจะอยู่กันถึงแค่ประมาณแค่วันนี้เท่านั้นแหละนะครับก็คือวันที่21 ตุลาซึ่งวันที่อัดเทปเนี่ย21 ตุลา30นะครับ21 ตุลาจนถึงประมาณ30 ตุลาเนี่ยจะมีวันที่ดาวอังคารเนี่ยย้ายอีกหนึ่งดวงนะครับก็คือดาวอังคารจะย้ายวันที่21 ตุลาประมาณ 15.24 ย้ายเข้าเป็นประนะครับอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับย้ายเข้าเป็นประอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับแล้วก็ดาวจากที่อยู่ในเรือนของราศีกันย้ายเข้ามาตุลเริ่มย้ายเข้ามาตุลกันหมดละนะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะส่งอิทธิพลส่งผลดีเนาะอานิสงส์ผลดีต่างๆนานาให้กับคนลัคนาราศีตุลเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าดาวอังคารเองเนี่ยนะเขาบอกว่ามันคือความกล้าความขยันแต่พอมันเป็นอังคารประเนี่ยเขาบอกว่ามันคือญาติมิตรก็มาเบียดเบียนญาติมิตรก็คุยกันไม่รู้เรื่องเนาะไม่กล้าไม่ขยันนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นศัตรูกับเราได้นะครับเพราะนั้นคือการย้ายเข้ามาของดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยมันไม่ดีทั้งอาทิตย์นิดทั้งอังคารปะนะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่งเฟสนะครับก็คือเฟสที่3นั่นคือจะมีการย้ายของดาว2ดวงก็คือวันที่30จนถึงวันที่31นะครับวันที่30เนี่ยมีดาวย้ายตอนประมาณสัก 6:46 เป็นดาวเกตมหาอุดนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีเมถุนแล้วก็ดาวพุธนะครับก็จากที่เขามนมานานอยู่ในเรือนเนี้ยอยู่ในเรือนของ อริของดวงเมืองเนี่ยเป็นน้ำท่วมของดวงเมืองเนี่ยนะครับย้ายเข้ามาเป็น30ตุลาจนถึงประมาณ17พฤศจิกาเป็นดาวพุธที่ไม่มีอะไรเป็นดาวพุธแค่ประมาณสัก18วันเป็นดาวพุธเสริฐก็รวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายการเจรจาเพราะนั้นก็ถือว่าคนลัคนาราศีตุลก็จะได้อานิสงส์จากดาวพุธที่ย้ายเข้ามานะครับแล้วก็ไปต่อที่เฟส4นะครับนั่นคือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์จากที่เขาเป็นประเนาะอย่างที่บอกเขาว่าเป็นประก็เป็นเรื่องของการทุกข์ใจเรื่องของเงินเรื่องของความรักนะครับเขาก็จะย้ายวันที่31เห็นไหม30 31เนี่ยย้ายกันแบบว่าอุตลุดเลยนะครับดาวศุกร์ก็จะย้ายมาเป็นมหาจักรละมหาจักรวันที่31ตุลาจนถึงประมาณ3ธันวาไปเลยนะครับยาวๆไปเลยสักประมาณ45วันนะครับไปอยู่ในเรือนของราศีธนูถือว่าดาวศุกร์มหาจักรเนี่ยดีเขาบอกว่าสามารถที่จะพลิกแพลงแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้หนักเบาเอาสู้นะครับผมแล้วก็หนักเบาเอาสู้หนักเอาเบาก็สู้ถูกไหมแล้วก็ไม่ชอบที่จะเอาเปรียบใครชอบสอนงานประมาณนี้นะครับถ้ามีวาสนาดีมีคู่ดีงานศิลปะเนาะแล้วก็ร่ำรวยขึ้นประมาณนี้นะครับถ้านั้นไปอยู่ในเรือนใครมหาจักรของดาวศุกร์ก็จะไปทำให้คุณดีขึ้นเช่นคนลัคนาราศีธนูแบบนี้ก็น่าจะได้อานิสงส์จากดาวศุกร์เต็มๆเลยนะครับแล้วในเฟสสุดท้ายนั่นคือเฟสที่มีการรอคอยกันมานานแสนนานนั่นคือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่8พฤศจิกาจนถึงประมาณ8เมษายนในช่วงปีนี้เป็นความวิปริตของดวงดาวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ้ามีคนดูคลิปนี้เยอะเนาะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปดาวพฤหัสออกมาให้ดูว่าพฤหัสจะมีการเดินทางอย่างไรใน10ปีนี้นะครับทำไว้แล้วล่ะแต่ดูว่าจะมีคนดูเยอะไหมถ้าไม่มีคนดูเยอะก็ไม่ต้องทำนะครับ8พฤศจิกาจนถึงประมาณ8เมษายนนะครับดาวพฤหัสจะย้ายนะครับ อยู่ในเรือนของราศีกุมแล้วก็ย้ายแบบสั้นๆเพราะว่าจริงๆแล้วดาวพฤหัสเองเนี่ยเขาควรจะย้าย1ปีต่อ1ช่องราศีแต่งวดนี้พิเศษมากเขาจะย้ายแค่8พฤศจิกาจนถึงว่า8เมษาเท่านั้นเองแล้วเขาก็จะย้ายต่อไปเป็นมีนแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีตำแหน่งใดๆเลยเนาะเพราะนั้นถ้ามันไปตกในเรือนที่เสียของใครเนี่ยมันถือว่าเป็นแบบว่าโอ้โหโบนัสแบบ ที่แบบว่าสั้นที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับไว้ค่อยไปดูแบบดาวพฤหัส10ปีอยากดูไหมครับถ้าอยากดู ก็วิวกันเยอะๆดูคลิปกันเยอะๆนะครับผมอ่ะไปต่อกันที่ในเรื่องของ ทานน้ำนิดนึงเนาะอ่ะ ดาวพฤหัสนะครับผม เนี่ย ไปถึงไหนแล้วล่ะคุณอ่ะก็ถึงแค่นี้แหละจบละไม่มีอะไรละเพราะฉะนั้นในเดือนนี้มีดาวย้ายอยู่ทั้งหมด5ดวง5เฟสด้วยกันนะครับประมาณนี้เนาะพอแล้วล่ะแค่นี้ก็พอละเนาะ อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันในแต่ละราศีกันเลยละกันนะครับสรุปยอดให้ดูเลยละกันว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้นะครับว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรมาดูกันไล่ตั้งแต่ตุลพิจิกแล้วก็ธนูกันนะครับเราจะเห็นรูปดาววางเรือนเข้าไปเลยตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอริปัตนิมรณสุภกรรมะลาภวินาสะคนลัคนาราศีตุลเองถ้าสมมุติคุณเอาตนุมาวางไว้ตั้งตรงนี้นะครับเอาตนุตั้งไว้ตรงนี้คุณจะเห็นเลยว่า1 3 4ย้ายเข้ามาหมดเลยแต่อย่างที่บอกครับว่า1ก็คือเรื่องอะไรเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบอังคารคือความกล้าความขยันแต่มันเป็นนิจและเป็นประนะครับก็อาจจะแบบว่ามีงานเข้ามามีการเบียดเบียนเข้ามาแต่ถือว่ามันดีขึ้นถือว่ามันดีขึ้นจากการที่มันย้ายจากวินาศใช่ไหมครับจากดาวที่มันเคยอยู่ใน1 4 3มันอยู่ตรงนี้ในเดือนที่แล้วมันแย่ๆมันย้ายเข้ามาที่ตัวคุณมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันแย่ๆเคยผ่านมาแล้วมันก็ย้ายเข้ามาทับลัคนาคุณมันก็คือถือว่ามันดีขึ้นนะครับแล้วต่อไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆละนะครับคนลัคนาราศีตุลนะครับประมาณนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสเองก็จะย้ายจากที่มันเป็น57ในเรือนของปุตตะตรงนี้ถูกไหมครับมันจากพันธุมันก็ย้ายขึ้นไปเป็นปุตตะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าผู้ใหญ่จะมาสนับสนุนคุณนะครับแล้วก็ดาวราหูเดี๋ยวปีหน้าเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลมันก็จะเริ่มดีๆขึ้นดาวเกตเองจากที่เขาอยู่ในเกินกัมมะของคุณใช่ไหมครับเกตก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในสุภะตรงนี้เห็นไหมครับพอเห็นรูปดาวแบบนี้รูปเรือนแบบนี้คุณก็จะรู้ว่าคนลัคนาราศีตุลเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นเนาะดีขึ้นจาก1 4 3ที่ตกวินาศย้ายเข้ามาทับตัวเนาะเราอาจจะไม่ต้องไปดูว่า1นิดคืออะไร1ปะสาอังคารปะคืออะไรนะครับแต่ว่าให้ดูว่า1คือการงานความมีเกียรติอังคารคือความกล้าความขยันจากที่วินาศกลับมาที่ตัวเองอาจจะได้น้อยทำงานมากเกินมากเยอะแยะมากมายแต่ได้ผลออกมาน้อยเหนื่อยมากหน่อยแต่ได้ มันดีกว่ามันอยู่วินาศอ่ะ เอาประมาณนี้ละกันแล้วก็ดาวศุกร์เองการเงินนะครับเขาอยู่กระดุมพระแล้วก็เป็นปะอยู่เขาก็ย้ายมาอยู่ในสาชะก็ถือว่ามีคนรักมีคนเข้ามาคบหามากขึ้นเนาะมีพฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารจากที่แบบทะเลาะกันในเรือนพันธุนะครับถือว่าคนลัคนาราศีตุลนั้นดีขึ้นนะครับคนลัคนาราศีพิจิกล่ะครับจากที่พิจิกเขาอยู่ในเรือนลาภะหมดเลยใช่ไหม1 4 3 เดือนที่แล้วอยู่ในเรือนลาภะหมดเลยย้ายมาทั้งยวงเลยเห็นไหมครับย้ายมาทั้งยวงเลย <laughs> วินาศทั้งยวงเลยเละครับผมนะเละนะครับเละเลยนะครับปิดหน้าไว้นิดนึงเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นใครนะครับแล้วอะไรอีกอะแล้วทำไมอีกอะเนี่ยเกตก็ย้ายเข้ามาเป็นมรณะเห็นไหมก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมฤตยูก็ยังอยู่ในเรือนของอริเห็นไหมครับถ้าคุณดูเรือนกันเนาะ8ก็ยังอยู่ในเรือนของปัตตนิอยู่57โอเค57มันดีทุกคนเพราะว่า57เนี่ยการที่แบบว่าไปทะเลาะกับคนรอบข้างนะครับ5ย้ายขึ้นไปข้างบนเป็นพันธุละเนาะอาจจะได้ที่ดินอาจจะได้นู่นนี่นั่นหรือว่าจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้7ก็ยังเป็นศาสตร์ช้าอยู่7ก็ยังออกทุกงวดเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับถือว่าแย่ลงนะครับเพราะว่าดาวย้ายเข้าวินาศมีดาวที่เสียคือ1 4 3แล้วก็9นะครับแต่ดาวศุกร์จากที่เป็นปะย้ายเข้าเป็นกระดุมพระถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวที่เสียคือ 1 4 3 9 0นะครับพวกนี้แย่หมดนะครับที่เหลือปกตินะครับเอาไปดูลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูจากที่เขาเป็นกัมมะถูกไหมครับเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับถ้าคุณดูรูปดาวตามปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าทั้งยวงมาอยู่ในลาภะหมดเลยลาภะเป็นหนึ่งโอ้ยขี้หมงขี้หมาย้ายเข้ามาหาฉันหมดเลยเหรองานเศษดงเศษเดนงานที่ต้องเบียดเบียน ตกลงดีไหมดีนะถือว่ามันเป็นลาภะละกันอาจจะได้ลาภะจากการพูดการเจรจาการค้าขายก็ได้ดาวศุกร์ไงย้ายทับลัคนาตัวคุณเป็นมหาจักรเห็นไหมครับดาวเกตล่ะดาวเกตเล็งไปตรงข้าม โชคปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเป็น69นะครับ5มาอยู่เป็นสาช้าให้คุณเนาะ7มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ0อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาราศีธนูน่าจะดีขึ้นในเดือนนี้นะครับน่าจะดีขึ้นมีเรื่องของการงานอาจจะเป็นการงานที่เหลือแล้วแหละเขาเหลือมาให้เราโอเคนะก็จัดการไปก่อนนะเพราะฉะนั้นใน3ลัคนานี้นะครับ คนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นธนูนะครับคนที่เป็นธนูเพราะว่าธนูเนี่ยได้เข้าลาภะแล้วก็ได้สุขเข้าทับลัคนาได้เกตเข้าปัตตนิเห็นไหมดูแบบนี้ง่ายไหมครับง่ายเนาะถ้าง่ายก็ต้องดูกันเยอะๆแล้วกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมไปต่อที่อีก3ลัคนาราศีต่อไปกันเลยละกันแล้วครับแหมลิ้นจะพันกันไปหมดแล้วนะครับเราต้องไปเร็วเพราะว่าไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่นะลัคนาราศีมังกรเองลัคนาราศีมังกรตั้งลัคนาไว้ตรงนี้จากสุภาพความสุขความเจริญความคิดเขาย้ายเข้ามาเป็นกรรมะงานก็เข้ามาเนาะก็งานชาวบ้านเขาก็เข้ามาตรงนี้หมดเลย1 4 3การเจรจาการค้าขายความกล้าความขยันถูกไหมครับเกตย้ายก็ไปเป็นอริมหาอุดก็ต้องระวังในเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอะไรก็ไม่รู้เรื่องของกูอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับวินาศดาวศุกร์นะครับศุกร์มหาจักรการเงินด้วยนะครับเพราะนั้นต้องระวัง5ตัวเองก็เป็น7ทำงานเหนื่อย5อยู่ตรงนี้เป็นกระดุมพระนะครับมนุษย์อยู่ที่เดิมนะครับเพราะนั้นถามว่า สุภะย้ายมาน่าจะแบบว่าจากที่เป็นนามธรรมย้ายเข้ามาเป็นรูปธรรมมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับของคนลัคนาราศีมังกรถือว่าดีขึ้นไหมถือว่าแย่ลง นะครับเพราะว่าดาวศุกร์การเงินก็เสียนะครับมามหาจักรแต่มหาจักรที่วินาศจากที่เป็นลาภะก็ไม่เป็นลาภะปะไม่ได้เต็มที่นะครับไม่ได้เต็มที่แต่พอมันจะเสียศึกเสียเต็มที่เป็นมหาจักรวินาศซะอย่างนั้นแล้วเอาเกต มหาอุดเข้ามาเป็นอริเข้าไปอีกนะครับเจ๊งครับเจ๊งครับนะ ต้องระวังไว้นะครับงานก็เยอะอะไรก็กูนะประมาณนั้นลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมเองเป็นอย่างไรครับ จากที่เป็นมรณะเนาะ143เป็นมรณะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ทั้งยวงก็เป็น143สุภะมาคิดเยอะคิดมากคิดวุ่นวายเขาจะทำนู่นทำนี่เขาจะให้ทำนั้นทำอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ศุกร์ย้ายเข้ามาเป็นลาภะให้คุณลาภะเรื่องของการเงินความรักเกตเข้ามาเป็นปุตตะถูกไหมแล้วก็5มาเป็นกระดุมพระเนาะ7ยังเป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสย้ายทับลัคนามีเกณฑ์ที่จะได้ไอเฮียไอเพียแปะอะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะถือว่าศุกร์มาเป็นลาภะ6 5ย้ายเข้ามาพร้อมกันถือว่าน่าจะดีขึ้นไหมถือว่าน่าจะโอเคแหละลัคนาราศีกุมนะครับไม่ได้แย่มากมายอะไรเพราะว่าน่าจะดีขึ้นเพราะว่าดาวเดือนที่แล้วเป็นมรณะทั้งหมดไงย้ายเข้ามาสุภาความสุขความเจริญความคิดเนาะแม้ว่ามันจะเป็นปะเป็นนิดก็ตามก็ถือว่าดีขึ้นนะไปดูต่อที่ลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีมีนเองจากปัตตนิดีๆอยู่ดีๆโอ้โหโรคภัยไข้เจ็บล้วนมาล้วนๆเลยทั้งขาทั้งไมเกรนทั้งความดันทั้งช่องท้องมาหมดนะก้าวมาเป็นพันธุเรื่องของที่บ้านต้องไปจัดการกรรมะก็ต้องเป็นเรื่องของการเงินต้องการวางแผนเนาะในเรื่องของความรัก5มาเป็นวินาศเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่นะครับ7มาเป็นลาภะอยู่ที่เดิมเพราะนั้นคนลัคนาราศีมีนก็ ระวังเรื่องของสุขภาพเพราะว่าดาวคุณไปตกมรณะแล้วก็ตกวินาศดาวพฤหัสตัวใหญ่เลยเบ้งเลยนะครับแล้วมันอยู่อีกนานนะครับอยู่จนถึงเมษานะครับก็ถือว่าแย่ลงนะครับเซตนี้ถือว่ากลุ่มลัคนาเดียวที่ดีขึ้นนะครับไปต่อที่อีก1เซตกันนะครับดูแบบนี้ง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับเขามีอยู่แค่นี้จริงๆแหละ ไม่มีอะไรมากนะถามว่าลัคนาราศีไหนปังก็ในชุดของเขาก็ประมาณนั้นแหละครับอ่ะลัคนาราศีเมษครับดาวอยู่ในเรือนของอลิทั้งยวงเมื่อเดือนที่ผ่านมาย้ายเข้าเรือนอะไรครับปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนก็ถือว่าดีเห็นไหม1 4 3การงานการเจรจาการค้าขายความกล้าความขยันนะครับถือว่าเข้ามาคุณต้องกล้าคุณต้องขยันคุณต้องพยายามที่จะเดินทางเนาะเพื่อที่จะจัดการสิ่งต่างๆนานาถ้าถามว่าดวงเมืองนี่ไงดวงเมืองมันเปิดแล้วไงเนาะเขาก็จะเปิดเมืองแล้วเนี่ย1มันเข้ามาถึงแม้ว่า1มันจะเป็นนิด 3มันไม่กล้าที่จะเดินเข้ามามันก็ต้องกล้าแล้วจริงนะเนี่ยเหมือนดวงเมืองเป๊ะเลยนี่ท่านตู่เขามาดูดวงเมืองหรือเปล่าเนี่ยท่านถึงมาเปิดเมืองตอนพฤศจิกาเนี่ยเนาะเพราะอะไรเพราะมันเข้าปัตตานีทั้งหมดแต่1มันเป็นนิดไงใช่ป่ะ1เป็นนิดก็ งานการมันก็ยังไม่ค่อยโอเคโดนเบียดเบียนอ่ะใช่ป่ะอังคารมันก็ยังไม่กล้าไม่ขยันคนก็ยังไม่อยากเข้ามา วัคซีนมันก็ยัง 9,000 อยู่ใช่ป่ะติดเชื้อประมาณนี้แต่4ก็เจรจาค้าขายก็ต้องเริ่มเจรจาค้าขายแล้วใช่ป่ะนี่ไง9มาเป็นมหาอุตสาหชะถูกไหม6มาเป็นสุภะ มหาจักรเอาเงินเข้ามาถูกไหมประมาณนี้แล้วเอาอะไรเอาพฤหัสเข้ามาเป็นลาภะเอาผู้ใหญ่เข้ามาเอาปัญญาเข้ามาสักทีเถอะ เนาะ เอาปัญญาเข้ามาสักทีเถอะ เนาะเพราะถือว่าดีขึ้นนะถือว่าดีขึ้นลัคนาเมษแล้วก็ดวงเมืองนะครับเพราะว่า5กับ7แยกออกจากกันละนะประมาณนี้อ่ะไปดูต่อที่ลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภเองจากปุตตะบริวารถูกไหม143ย้ายมาก็เป็นอลิ143โอ้โหอลิเรื่องการงานอลิเรื่องของการเจรจาค้าขายอลิเรื่องของอังคารความกล้าความขยันแน่นอนแหละต้องกาหัวทิ้งเลยกาสองหัวเลยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่9มาเป็นกระดุมพระอย่างน้อยก็มีเงินเข้ามาเนาะศุกร์มาเป็นมรณะมหาจักรอีกโอ้โหกาเข้าไปอีก การเงินความรักนะครับ แต่ได้ลาภะมาเป็นพฤหัสนะครับก็ถือว่าพฤหัสย้ายเข้ามาดีในเรือนของลาภะถูกไหม7ไม่ใช่ลาภะสิ <laughs> ไม่ใช่ลาภะย้ายเป็นกัมมะเป็นกัมมะกันไหมครับเป็นเรื่องของการทำงานก่อนนะแล้ว7ยังอยู่สุภะเนาะคุณจะไปลาภะนู่นทำไมนะยังเป็นกัมมะก็คือการงานใช้การเจรจาใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะทำงานนะครับแต่ดาวศุกร์ย้ายมาเสียดาว143ย้ายมาอลินะอลิ143มรณะ6นะถือว่าเสียนะครับถือว่าเสียจากเดิมนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีเมถุนครับลัคนาราศีเมถุนเองอะไรเอ่ย143จากพันธุเรื่องบ้านเรื่องความขวนขวายอยากได้งานอยากได้การดูแลเนาะอยากกล้าอยากขยันตอนนี้คุณก็ได้แล้วเนี่ย143คุณก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวได้ละพอย้ายเข้ามาเป็นปุตตะเรื่องของบริวารหรือค่อยเป็นค่อยไปดาวเกตย้ายเข้าทับลัคนาของคุณเป็นมหาอุดนะสิ่งดีๆปุ๊บปั๊บทันใด6มาเป็นปัตตนิมหาจักรถูกไหม5มาเป็นสุภะความสุขความเจริญ7ยังอยู่มรณะมันอยู่มาตั้งนานละถูกไหมครับ0เป็นลาภะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าดาวมันย้ายแบบนี้เราดูแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้ว่าเนี่ยมันการเป็นการขึ้นโคจรของดาวที่ดีขึ้นนะครับมี6มหาจักรมี9มหาอุดอยู่เพราะฉะนั้นชุดนี้ถือว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็เป็นสุภะดาวพฤหัสด้วยเนาะเซตนี้ก็ เนี่ยราศีพฤษภเสียอยู่อันเดียวนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีต่อไปเซตสุดท้ายเนาะดีมทีมของเรานะครับประมาณนี้เลยนะ ลัคนาราศีกรกฎครับจากสหชะ143ถูกไหมครับย้ายเข้าพันธุก็ไม่มีอะไรเรื่องที่จะต้องจัดการเรื่องของการงานที่จะต้องขวนขวายเรื่องของการเดินทางเรื่องของการค้าขายต่างๆนานาเพราะนั้นถือว่า basic แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจากที่มันไม่มีตำแหน่งการมาเป็นหนึ่งที่มีตำแหน่งเสียอังคารที่มีตำแหน่งเสียถูกไหมเกตย้ายเข้าไปวินาศ การเงินย้ายเข้าไปอริปัญหาเรื่องของการเงินละเนาะ5ย้ายไปมรณะกาหัวเลยครับว่าต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะครับในช่วงเมษา ในพฤศจิกาจนถึงเมษาเลยนะปี65เพราะนั้นกายาวๆเลยคือมันมาติดพฤหัสตัวนี้แหละตัวเดียวเลยที่ไปตกเรือนมรณะนะครับจากที่หยุดปัตตนินะแล้วก็ในช่วงสั้นๆก็คือ6การเงินความรักก็ไม่ดีเกตก็ไปวินาศนะครับเพราะนั้นจะเห็นดาวเคลื่อนไหวแบบนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับไปต่อที่ราศีสิงห์ครับจากกระดุมพระย้ายมาอยู่เรื่องของคนรอบข้างถูกไหมเรื่องของคนรอบข้างสาชะคนรอบข้างต่างๆนานาเนาะ6ย้ายมาเป็นปุตตะความรักเข้ามาการเงินเข้ามาลาภะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะครับ5มาเป็นปัตตนิผัวแก่คุณต้องเอาแล้วละตอนนี้เนาะอย่าปฏิเสธผัวแก่เลยนะเพราะว่ารออีกนานเขาจะกลายเป็นกระดูกแล้วนะประมาณนั้นเพราะนั้นถือว่าน่าจะ ดีขึ้นสิจ๊ะ นะไปต่อที่ลัคนาราศีกัน143อยู่กับตัวโอ้โหงานเยอะแยะก็ย้ายมาทำงานต่อเป็น143อยู่ตรงกระดุมพระเพื่อการเงินอาจจะได้เงินลดน้อยถอยลงไป6มาเป็นพันธุการขวนขวายหาเงินต่อ9มาเป็นกัมมะไอเดียสร้างสรรค์ถูกไหม5ไปเป็นอรินะครับเพราะนั้นต้องระวังผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาเป็นศัตรูกับคุณนะจากปุตตะย้ายไปเป็นอริเพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังดาวพฤหัสทั้งปีเนาะไปจนถึงเมษาปีหน้านั้นถามว่าเสียเยอะแยะแค่ไหนเสียแค่ดาวพฤหัสดวงเดียวเนาะแต่จริงๆมนุษย์ยูโรคภัยไข้เจ็บมันอยู่มานานละสุภาพ8อยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นดวงที่ดีที่สุดในชุดนี้คือราศีสิงห์ครับนี่คือการทำนายแบบ สบายๆรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับขอให้ดูให้เป็นก็แล้วกันสวัสดีครับ